สวัสดีแฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เกฮีเปิดใจย้ายทีมแล้ว ManchesterCity เดินหน้าดีลมาร์คเกฮีอย่างจริงจัง โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือปิดดีลให้ได้ภายในเดือนนี้ และพร้อมทุ่มเงินเทียบเท่าทุกข้อเสนอจากทีมคู่แข่งที่เข้ามา เพื่อโน้มน้าวทั้งนักเตะและคริสตัลพาเลสให้ตอบตกลง รายงานระบุว่าซิตี้ได้เปิดการเจรจาไปแล้วกับพาเลส และบรรยากาศเป็นไปในเชิงบวกมากขึ้น หลังจากแนวรับวัย 25 ปียอมเปิดใจพร้อมย้ายมาสู่ถิ่นเอทิฮัด ตามรายงานของ The Independent นะครับ มาต่อกันกับข่าวที่ 2 มีใจเล่นให้ Manchester City เดินเกมเชิงรุกอีกครั้ง หลังมีรายงานว่าสโมสรได้ติดต่อกับตัวแทนของเอเลียตแอนเดอร์สันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อปูทางสำหรับการย้ายทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์หน้า หากว่าทุกอย่างยังไม่พร้อมในตอนนี้ แหล่งข่าวใกล้ชิดดีลระบุว่า ตัวนักเตะวัย 23 ปี เปิดใจอยากย้ายมาค้าแข้งที่เอทิฮัดสเตเดียมและยิ่งทำให้โอกาสดีลนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อรู้ว่าเป็ป กวาดิโอลาเป็นหนึ่งในแฟนตัวยงของมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์รายนี้ Pep มองแอนเดอร์สันว่าเป็นกองกลางยุคใหม่ที่ทั้งวิ่งไม่มีหมด อ่านเกมดี และสามารถเล่นได้หลายบทบาทในแดนกลาง ซึ่งเข้ากับโปรไฟล์ที่ซิตี้กำลังมองหาเพื่อสร้างทีมระยะยาว ยิ่งไปกว่านั้น หาก ManchesterCity ยื่นข้อเสนอแข่งแบบจริงจัง พวกเขาจะกลายเป็น
ตัวเต็งเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีในการแย่งลายเซ็นของแข้งรายนี้
ตามรายงานของทีมทอล์ก ข่าวต่อไปครับ Pep บอกลุยส์ไม่ใช่แบ็คแล้ว แต่คือมิดฟิลด์อัจฉริยะ เป็ป กวาดิโอล่าออกมาชื่นชมริโก้ลุยส์โดยยืนยันว่าเขามองแข้งดาวรุ่งรายนี้เป็นกองกลางโดยแท้จริงแล้ว ไม่ใช่แบ็คขวาวิ่งขึ้นลงแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว พร้อมยังยอมรับตรงๆว่าเขาหลงใหลลุยส์มากๆ และยังรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ใช้งานลุยส์มากกว่านี้ เขาบอกว่า ผมมองเขาเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองกลาง เขาไม่ใช่นักเตะที่ต้องเล่นแบ็คขวาคอยวิ่งขึ้นลงตลอดเวลา เมื่อคู่แข่งเปิดพื้นที่ให้เข้าไปในพื้นที่ว่าง เขาเหลือเชื่อมากๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่เขามักจะว่างอยู่เสมอ เขามักจะสอดแทรกเข้าไปในกรอบเขตโทษ และเขามีความสามารถในการทำประตู เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ และมันไม่ง่ายเลยนะ ที่จะหานักเตะที่เล่นในพื้นที่แคบๆน้อยแบบนี้ แค่คู่แข่งเปิดช่องนิดเดียว เขาก็อันตรายทันที มันพิเศษจริงๆ ผมรู้สึกมาตลอดว่าเขาควรได้เล่นมากกว่านี้ เขาก็รู้ มันอาจฟังดูแปลก เพราะช่วงหลังเขาไม่ได้เล่นเยอะ แต่ผมเป็นแฟนตัวยงของริโก้ ลุยส์ ผมหลงใหลวิธีการเคลื่อนที่และวิธีการเล่นฟุตบอลในแบบที่ผมชอบ เขามันพิเศษจริงๆ เมื่อถูกถามว่าริโก้ ลุยส์จะสามารถก้าวมาแทนบทบาทของเบอร์นาโดซิลวาได้หรือไม่ หากวันหนึ่งเขาอำลาทีม Pep ตอบแบบไม่ลังเล ใช่ ใช่เลย เขาเป็นนักเตะประเภทที่ฉลาดมาก พวกเขารู้ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นในสนาม คุณอาจสั่งว่าไปยืนตรงนี้หรือย้ายไปตรงนั้น แต่ความจริงคือ ผู้เล่น คู่แข่ง ลูกบอล เพื่อนร่วมทีม กรรมการ ทุกอย่างเคลื่อนที่ตลอดเวลา การตัดสินใจในทุกเสี้ยววินาทีต้องใช้ความฉลาด และเขามีสิ่งนั้น เขาฉลาดมากๆ ข่าวต่อไปครับ Pep ยกคูซ่ากองหลังคุณภาพ จะก้าวสู่ระดับท็อปถ้ากล้าเล่นมากขึ้น เป็ปกวาดิโอล่าออกมาชื่นชมพัฒนาการของอับดูโกดีคูซานอฟ พร้อมย้ำว่าสโมสรตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมที่คว้ากองหลังรายนี้มาร่วมทีม และมองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติที่พิเศษสำหรับระบบของซิตี้ และจะก้าวสู่ระดับท็อปได้ถ้ากล้าเล่นมากขึ้น เขาบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความเร็ว และตอนนี้ก็ยังเร็วสม่ำเสมอ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เขาไว้ใจได้ทีเดียว เขาเล่นในลีกระดับสูงที่ฝรั่งเศสมา 6 เดือน แล้วก็ย้ายมาที่นี่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษจริง ๆ เขาเหมาะกับวิธีการเล่นของเรามากๆ เพราะเราเล่นลายสูง เขาจัดการกับพื้นที่ด้านหลังแนวรับได้ดีมากๆ และผมคิดว่าเขาก็ชอบการที่ต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนั้นด้วย Pep มองว่าคูซานอฟคือกองหลังที่เกิดมาเพื่อฟุตบอลสไตล์ซิตี้ ทั้งการดันลายสูง การวิ่งไล่พื้นที่ และการอ่านเกมในสถานการณ์เสี่ยง เขาบอกว่าเขาค่อยๆเรียนรู้ว่าต้องทำอะไรในแต่ละจังหวะ เราต้องการให้เขามีส่วนร่วมกับเกมตอนครองบอล และเขาจะทำได้ เขายังอายุน้อย และเป็นผู้เล่นที่โค้ชสอนได้ง่ายมากๆ การฝึกซ้อมก็ทำได้ดียอดเยี่ยม 100%ตลอด Pep ย้ำอีกครั้งว่าการเซ็นสัญญาคูซานอฟคือหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดของสโมสร เขาคือการเซ็นสัญญาระดับท็อป ผมบอกไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าสโมสรตัดสินใจได้ดีมากๆ เขาเป็นผู้เล่นที่ถ้าอยู่ในตลาด ทีมใหญ่ๆ จะต้องการตัวเขา เพราะเขามีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร กองหลังที่มีจุดเด่นแบบนี้หายากมากๆ Pep ยังบอกชัดว่าก้าวต่อไปของคูซานอฟไม่ได้อยู่ที่ทักษะ แต่คือความกล้า เขาบอกว่าถ้าเขาจะก้าวไปอีกระดับ ผมอยากให้เขาคิดว่า ผมเก่งกว่าที่ผมคิด ผมพยายามบอกเขาตลอดว่าเขาเล่นดีมากจริง ๆ เขามีทั้งลูกยาว มีการวางบอลไกลที่แม่นยำ เขาแทงบอลทะลุลายได้ดีมาก จ่ายบอลเร็วได้ยอดเยี่ยม แค่ต้องกล้าทำมันมากขึ้น และนั่นก็เป็นเรื่องของเวลา แต่เขายังอายุน้อย ยิ่งได้เล่นมาก เขาก็ยิ่งมั่นใจ มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ นิโกยกโรดรี้คือครูในสนาม เล่นดูเหมือนง่าย ทั้งที่โคตรยาก นิโกกอนซาเลสยกย่องโรดรี้ว่าเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองสู่การเป็นกองกลางระดับโลก โดยเฉพาะช่วงศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ที่เขาได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิด เรียนรู้และซึมซับทุกการเคลื่อนไหวของเบอร์ 16 แห่งเรือใบสีฟ้า ตอนที่โรดรี้กลับมาในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว โดยเฉพาะในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก เรามีเวลามากในการลงเล่น ดูเขาและเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ ผมพยายามเรียนรู้จากเขา มันไม่ง่ายเลยนะ เพราะสิ่งที่เขาทำมันดูเหมือนง่ายมากๆ บางทีผมยังคิดว่า เอ๊ะ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมผมถึงทำไม่ได้ล่ะ แต่ความจริงคือมันไม่ง่ายเลย และผมกำลังพยายามอยู่ นิโกยังย้ำถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ว่า ManchesterCity ยังไม่ยอมแพ้ และทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนได้เสมอ เขาบอกว่าการลุ้นแชมป์มันยังไม่จบ ถ้าคุณดูจากหลายปีที่ผ่านมา คุณจะรู้เลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในลีกนี้ แค่ 2-3 เกม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้ว เราเคยเห็นลิเวอร์พูลสะดุดทั้งที่เป็นจ่าฝูง ตอนนี้เราตามอยู่ไม่ไกล แล้วเราก็เสมอมา 3 เกม นี่แสดงว่าทีมไหนก็สามารถชนะกันได้หมด นี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดของลีกนี้ คุณลงสนามทุกเกม โดยรู้ว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ